อนรับกันเลยกับคุณปุ้มปุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
Coming soon
สวัสดี
ะ
นี่นะ
ค่ะ coming soon สิ
Coming soon
คะพี่เต๋า
Coming soon นะคะ
เดี๋ยวลองให้คุณแม่นะคะใช้นิดเดียว
เออมันมีผสมอะไรบ้างอธิบายหน่อย
อันนี้เซรั่มนะคะ เดี๋ยวให้ลองดมนะคะเขาใช้
เออหอมจังเฮ้ยทำไมหอมอ่ะ
หอมค่ะอันนี้ใช้เป็นกุหลาบนะคะจากอิตาลี
เออ
3 สายพันธุ์ผิวที่เครียดผิวที่มีรอยร่องรอยลึกผิวใครนะคะ
อืม อ๋อ
ที่บอกว่าอุ๊ยฝ้ามาเต็มแล้ว ตัวนี้เขาจะค่อยปลอบประโลมผิวเราตัวนี้พอทาเข้าไปนะคะเอาง่ายว่าแค่เช้าเย็น
เออ
มันจะซึมซาบเข้าสู่ผิวเราที่สำคัญตัวนี้นะคะมีน้ำมันอาร์แกน
อ๋อ เออแห้งไวเออใช่
ปกติเซรั่มจะเป็นน้ำใสๆแต่ตัว
ใช่
ค่ะ
นี้จะรู้สึกมีน้ำมัน ตัวนี้เป็นน้ำมันอาร์แกน น้ำมันอาร์แกนช่วยอะไร น้ำมันอาร์แกนเนี่ยเขาจะมีในส่วนของวิตามิน
อืม
E แล้วก็จะมีโคเอนไซม์
ค่ะ
Q10 เพราะฉะนั้นใครที่
อืม
อ๋อ
แก่ใครที่เหี่ยวริ้วรอยมาเต็มๆ บอกเลยริ้วรอยทุกอย่างชะงักเลยทันที
อืม
เพราะเขาจะเข้าไปซ่อมแซมผิวของคุณแง่ว่าใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันมีฝ้ามานานมากแล้วใครที่
ค่ะ
อืม
แบบว่าเฮ้ยหน้าฉันหิดโรยมากไม่รู้จะทำยังไงดี เหมือนกับวิตามินเติมผิว แต่เราไม่ต้องไปฉีด
อ่าฮะ
อืม
เราไม่ต้องไปเติมสารอะไรที่เป็นเคมี เราใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นมาร์คตรงนี้ดีเลิศมาก ภายใน 5-8 ชั่วโมงที่ใช้นะ รับรองได้ว่าพรุ่งนี้ไปออกงานหน้าเด้งเลย
อ๋
อ่าฮะ
เหมือนเข้าคลินิกเลยอ่ะเดี๋ยวปุ้มให้ค่ะ
อ ค่ะ
มันมีสารสกัดอะไรบ้างมาร์กเนี่ย
ให้ดู ตัวมาร์กนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นแบบ booster มาร์กพรีเมียมมากๆ
อ๋อ
อืมอืม
เพราะว่าสารสกัดของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดขิงญี่ปุ่นคาซึมาไดเป็นแบบแบรนด์นี้เลยนะ
ค่ะ
ต้องเป็นแบบสายพันธุ์นี้แล้วก็มีส้มแมนดารินนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ค่ะ
อ่า
ปุ้มลองให้นี่
อ่าอ่าเอามา
อ่ะพี่เต๋าลอง
ลองเราดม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 
อีกด้านหนึ่งก็ได้ค่ะคุณแม่ดมก่อนดมก่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่านี่นะคะของเขานะคะจะเป็นเนื้อครีมเข้มข้น
เออกลิ่นก็คล้ายๆกันนะ อ่ะ
เป็นมาร์คที่ไม่ต้องล้างออก เป็นมาร์คที่ทาเข้าไปปั๊บแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวของเราทันทีค่ะผู้ชมแล้วก็ทาวนๆเท่านั้นเป็น
เออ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 
sleeping mask ส่วนของทางด้านนี่ค่ะมาร์คเนี่ยนะคะทาเลย
อืม ตัวนี้ใช้ได้ทุกวันเลยเหรอคะ
ไม่แนะนำค่ะของดีก็แค่อาทิตย์ละ2
อ่า
ครั้งก็พอ
อ๋อ
ก่อนนอนใช่ไหม
ก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอน
หรือว่าไหนที่เราจะไปแบบวันนี้จะแบบออกงานไปงานแต่งงานไป
ค่ะ ออกงานอ่า
red carpet อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะแล้วก็ทาก่อนนอนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อื ม
ก็จะทำให้นี่
ค่ะ
อืม
เห็นปะดูด้านนี้นะ
อืม
มันจะชุ่มชื่นขึ้น ผิวพรรณมันจะดูมีออร่า
ค่ะ
แล้วดูอีกข้างนึงดิโอ้โห
อืม
เออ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 
นี่แค่แบบว่าไม่กี่วินาทีถ้า
ค่ะ
ฮะ
คุณทาทิ้งไว้ก่อนนอนจะเห็นผลขนาดไหน เพราะปุ้มปุ้ยกล้าการันตีเลย อันนี้ใช้ทั้งบ้านแล้ว
อืม ผิวไม่ดีเนี่ยอายุเรามันดูแบบว่าแก่ขึ้น
ฮะ
ใช่ แต่ว่าผลสุดท้ายท้ายที่สุดก่อนนอนอันนี้เราจะมีในส่วนของทางด้านนะคะ
เลย
ตัวนี้ night cream นะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยให้ดูพี่เต๋า
เออเออ
night cream นี่
ตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ตัวนั้นค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู
เออ
ฟึบ
เออทำไม
เข้มข้นมากเพราะตัวนี้นะคะ
มาก
อืม
เขาเติมคอลลาเจนให้กับผิวของคุณในช่วงเวลานอนใช้ก่อนนอนเท่านั้นค่ะแค่
เออ
อืม
นั้นเองนะคะพี่เต๋าลองจับได้
เออทำไมข้นจังเลยครีมเธอ
ใช่ ใช้นิดเดียวค่ะ ใช้ประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว
นิดเดียวเหรอ เดี๋ยวฉันมันไม่ติดเนื้อเดี๋ยว
ไม่ติด ใช่ เพราะว่าเขาใช้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะเนี่ย
นิดเดียว
ดูจะ
เออ
หรือใครที่ผิว
อ่าอ่า
T-zone ไม่รู้จะคุยกับผิวยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวมันระหว่างหน้า ตัวนี้เขาเข้าไปคุยค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาเข้าไป
ค่ะ
เออ
คุยถึงขนาดชั้นนิวเคลียสของเซลล์ผิวเรา
อ
เออ
ไม่ได้คุยืแค่ชั้นผิวนะคะ
ม
คุยถึงชั้นข้างใน ตัวเองเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผิวตรงไหนเสียบ้าง
ค่ะ
เออ
เข้าไปซ่อมแซมเลยทันทีนะคะ ไปดูแลเลยทันทีค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้มีสารสกัดอะไรบ้าง
ตัวนี้สารสกัดเด่นๆเลยค่ะ นั่นก็คือคอลลาเจนจากปลาฉลามทะเลน้ำลึกจากประเทศญี่ปุ่น
อ๋
อ
เพราะฉะนั้นืแล้ว
อ
ม
ใครที่คอลลาเจนหายในช่วงเวลานอนก็เติมไปเลยทันทีในช่วงเวลานอนนี่แหละ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าตอนนี้แก่แล้ว
ฮะ
หรือใครที่ยังไม่แก่แต่ริ้วรอยมาเต็ม หรือใครที่ฝ้าก็มากระก็ ก็มาจุดด่างดำก็มาสิวขึ้นมาไม่หายสักที โทรเข้าไปเลยเพราะวันนี้ซื้อ 2 ชิ้นแถม 1 ชิ้น
ฮะ
อืม
ซื้อ 2 ชิ้นแถม 1 ชิ้นแล้วราคาเนี่ยเห็นแพ็กเกจอย่างนี้หรูๆ
โอ้
เป็นมาตรฐานระดับโลกนะคะ
เออ
ค่ะ
เออ
สินค้าแบรนด์ไทยมาตรฐานระดับโลกเราขายเพียงแค่ 590 บาท
ฮะ
ฮะ ทำไมมันถูกจังเลย
<laughs> ก็เจ้าของเขาน่ารักไงคะ
เออราคาประมาณเนี้ยน่าซื้อหน่อย
ได้ ใช่คือ
อ๋อ
590 บาทนะคะพี่เต๋าจะชิ้นไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มที่ใช้ปั๊บหน้าเด็กขึ้นมาทันที หรือว่าจะเป็นมาส์กนะคะ ใช้ปุ๊บผิวคืนมันเลยทันทีให้คุณบอกว่าหน้าเด้งเลยภายในค่ำคืน หรือว่าจะเป็น night cream ทาตอนกลางคืนเติมคอลลาเจนเลยทันทีจะชิ้นไหนก็ได้
อืม
อันนี้ก็ 590 อันนี้ก็ 590 อันนี้ก็ 590 แต่วันนี้ซื้อ 2 ชิ้นแถมฟรี 1 ชิ้น
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้ออะไรก็ได้
เหรอ
2 ชิ้นแถมฟรีไปเลย
อ๋อ
1 ชิ้นค่ะ แคปเลยคุณผู้ชมและที่สำคัญวันนี้ใครที่บอกว่าจะเสียค่าจัดส่งหรือเปล่าไม่ค่ะ
เออ
จัดส่งฟรี
เออ เลิ